สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับบรรยากาศ ถือว่าชุ่มฉ่ำมากนะครับวันนี้ หนาวมากวันนี้ จะพามาชม Mazda สองนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปลายๆนะครับลูกค้าสีเดิมโรงงานนะครับเป็นสีขาวมุกนะครับลูกค้าคันนี้เดิมทั้งคันเลยนะครับภายในนะครับฟังก์ชันเยอะมากนะครับไฟหน้านะครับได้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับกระจังหน้าสีดำ มีโลโก้ของ Mazda มาให้ตรงกลางนะครับคันนี้สวยมาก ฝากระโปรงนะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ Mazda สอง ของเขาอยู่แล้วนะครับล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้ ได้เป็นล้ออลลอยนะครับล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นล้อสีเงินนะครับขนาดสิบห้านิ้วนะครับลูกค้า อันนี้ตรงกลางมีโลโก้ของ Mazda ด้วยนะครับกระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีตัดสีดำเล็กน้อยด้านล่างตรงนี้นะครับประตูสองฝั่งด้านหน้านะครับฝั่งคนขับแล้วก็ข้างคนขับนะครับจะมีปุ่ม smart key มาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหลังยังไม่มีนะครับเปิดประตูใช้งานได้ปกตินะครับทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับ ล้อด้านหลังก็ได้เป็นล้ออลลอยเช่นเดียวกันนะครับลูกค้า มาดูกันที่ไฟท้ายนะครับไฟท้าย ไฟท้ายนะครับจะยาวมาตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับลูกค้าจะส่วนมากนะครับจะเป็นสีแดงนะครับตัวไฟท้ายนะครับจะมาสุดตรงที่ประตูช่องเก็บของด้านหลังนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์ Skyactiv ของ Mazda มาให้เรียบร้อยนะครับมี สปอยเลอร์เล็กๆนะครับมาให้ด้วยนะครับอันนี้ของเดิมจากโรงงานนะครับแล้วก็ตรงกลางมีโลโก้ของ Mazda มาให้นะครับด้านล่างก็มี ไฟทับทิมนะครับมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวไฟทับทิมนะครับ แล้วก็กระจกด้านหลังนะครับมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับตัวเส้นไล่ฝ้านะครับก็มีเยอะพอสมควรเลยนะครับแทบจะเต็มกระจกด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้ด้วยนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับตัวกระจกมองข้างนะครับ เดี๋ยวชมห้องโดยสารด้านหลังนะครับว่าสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังสีดำ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะครับตรงกลางมีลวดลายนะครับตรงนี้ สลับกับผ้าด้วยนะครับเพื่อ ระบายอากาศได้ดีนะครับมีผ้าตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงด้านหลังตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายนะครับอันนี้เป็นลายตารางหมากรุกนะครับเป็นสีแดงตัดกับสีดำนะครับมีที่พักศีรษะสามที่นะครับสามารถปรับขึ้นลงได้เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบนะครับสำหรับผู้ใหญ่นะครับนั่งได้ประมาณ สามคนนะครับถ้ามีเด็กเล็กนะครับนั่งได้ประมาณ สามถึงสี่ คนเลยนะครับลูกค้า มาชมเบาะด้านหน้ากันบ้างนะครับเบาะด้านหน้า สวยมากนะครับมีอ่าตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อ โอบเข้ากับสรีระของแผ่นหลังเรานะเวลานั่งนะครับจะรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับเบาะด้านหน้านะครับก็แทบจะเหมือนกันกับด้านหลังเลยนะครับเป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้านะครับสีดำเย็บด้วยตะเข็บด้ายแดงนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันที่ประตู ประตูฝั่งคนขับนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะครับที่พักแขนนะครับหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์สีดำนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายแดงนะครับมีช่องช่องจับเปิดประตูตรงนี้ด้วยนะครับมีที่ลดกระจกทั้งสี่บานฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็มีที่ปรับกระจกมองข้างนะครับแล้วก็สามารถพับกระจกมองข้างได้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้า อ่าตรงนี้เป็นที่ล็อกประตูนะครับที่ล็อกกระจกมีมาให้เรียบร้อยด้านล่างก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับมีลำโพงมาให้หนึ่งตัวนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับของ Mazda นะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Mazda นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะเป็นพลาสติกลายเคฟลาคาร์บอนด้วยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับรับสายวางสายโทรศัพท์ได้สั่งการด้วยเสียงได้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงเครื่องเล่นเสียงได้ปกตินะครับด้านหลังพวงมาลัยนะครับก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟปิดไฟนะครับใช้งานได้ปกตินะครับลูกค้าด้านซ้ายมือก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับตรงหน้าปัดนะครับหน้าปัดตรงกลางจะเป็นวงกลมนะครับก็จะมีเลขไมล์แบบดิจิตอลมาให้นะครับขวามือจะเป็นอุณหภูมิภายนอกของตัวรถนะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำมันนะครับด้านล่างก็จะเป็นสัญลักษณ์แสดงสถานะของตัวรถนะครับด้านซ้ายมือจะเป็นเลขไมล์นะครับแล้วก็ เกียร์ที่เราเข้าอยู่ณตอนนี้นะครับเลขไมล์อย่างที่บอกไปนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับรถ แปดปีนะครับวิ่ง ปีละ เกือบ สองหมื่น กิโลนะครับถือว่าวิ่งน้อยพอสมควรนะครับ ถัดเข้ามานะครับคอนโซลตรงกลางนะครับเด่นๆเลยจะมีหน้าจอตรงนี้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับเป็นหน้าจอสีนะครับลูกค้ามีนาฬิกาบอกเวลานะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตรงนี้เชื่อมต่อบลูทูธ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับเสียบ เอส ดี card ใส่แผ่น ซี ดี ได้ปกตินะครับลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ สามารถเลือกตั้งค่าเสียงต่างๆนาฬิกา ตัวรถนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับสามารถเลือกตั้งค่าได้เลยนะครับลูกค้า ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็น ตัวหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับ จะเป็นหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ มีความนิ่มอยู่ในตัวทั้ง ทั้งเส้นตรงนี้เลยนะครับ ไปจนสุดอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็จะมีช่องแอร์นะครับซ่อนอยู่ตรงคอนโซลตรงนี้ด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ถัดมาก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ ดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นวงกลมนะครับ สามารถเปิดปิดช่องแอร์ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม push start นะครับ ระบบ Engine Start Engine Stop นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับกุญแจรีโมทนะครับ มีมาให้ หนึ่ง ดอกนะครับ ถ้าอยากได้ สอง ดอกนะครับ ทางเราทำเพิ่มให้ฟรีนะครับ ลูกค้า ถัดมานะครับ เป็นระบบแอร์ ระบบแอร์นะครับ สามารถปรับเป็น auto ได้นะครับ ลูกค้ามันจะปรับ ความแรงของพัด มันจะปรับความแรงของพัดลมนะครับ แล้วก็อุณหภูมิตัวแอร์นะครับ มันจะปรับให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ เข้ากับอากาศภายในรถนะครับ ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับถัดมานะครับจะเป็นช่องใส่แผ่น ซี ดี นะครับ มีมา หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องใส่ เอส ดี card นะครับ ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้ สอง ช่องนะครับ เอ ยู เอส หนึ่ง ช่องนะครับ แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟ หนึ่ง ช่องนะครับ ลูกค้าถัดมาระบบเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ อัตโนมัตินะครับ แต่สามารถปรับเป็น manual ได้ด้วยนะครับ ลูกค้าอ่ะมันจะมีตัว M นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกมาให้นะครับ สามารถใส่เป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะครับถัดมาจะเป็นโหมดการขับขี่นะครับ สามารถ ปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับ เพียงแค่เราดันตรงนี้ขึ้นไปนะครับ อ่ะตรงนี้ก็คือเข้าโหมดสปอร์ตแล้วนะครับ แล้วก็จะมี ตัวหนังสือนะครับ ขึ้นตรงหน้าปัดนะครับ เขียนคำว่าสปอร์ตมาให้ด้วยนะครับ ตัวหนังสือนะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ลูกค้าด้านล่างตรงเลขไมล์นะครับ เวลาปิดนะครับ มันก็จะหายไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้เป็น ที่ควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะครับ ลูกค้า ลูกค้าสังเกตตรงเครื่องเล่นเสียงนะครับ ตรงนี้คือแอดมินไม่ได้กดสัมผัสเลยนะครับ แอดมินมากดตรงที่ควบคุมเครื่องเล่นเสียงนะครับ อันนี้คือบลูทูธนะครับ สามารถกดกลับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ โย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 เครื่องเล่นเสียงนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าอ่ะถัดมานะครับ ตรงนี้เป็นเบรกมือนะครับ เบรกมือก็ใช้งานได้ปกตินะครับ รู้สึกว่าเบรกมือนะครับ จะเยอะมากนะครับ วันนี้เพิ่งเปลี่ยนเบรกมือไปนะครับ โอ้โหยังแน่นยังแข็งอยู่เลยนะครับ ตัวเบรกมือล็อกล้อได้ปกตินะครับ ไม่มีล้อไหลล้อลื่นแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับ มีมาให้สองช่องนะครับ แล้วก็จะมีช่องวางของนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับ มีมาให้หนึ่งช่องนะครับ ด้านบนนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ ไฟเพดานนะครับ สามารถกดเปิดปิดได้นะครับ หรือว่าเราจะกดเปิดตรงนี้ก็ได้เลยนะครับ กดตรงตัวหลอดไฟเลยก็ได้นะครับ ลูกค้ามี อ่ะ ที่บังแดดนะครับมีมาให้สองฝั่งนะครับมีกระจกมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับที่บังแดดของเรานะครับตรงนี้ มียันมาให้ด้วยนะครับลูกค้ามียันมาให้ด้วยซื้อรถแถมยันไปเลยทันทีนะครับโอเคหากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถเก๋งนะครับขนาดเล็กเอาไว้ใช้งานนะครับ ได้เบาะหนังทั้งคันนะครับฟังก์ชันครบๆนะครับแถม คันนี้นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับรถมือเดียวไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับลูกค้าราคาอยู่ที่ประมาณ สามแสน ปลายๆนะครับลูกค้า หากลูกค้าอยากดูตัว รถนะครับสามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาใหญ่ได้เลยนะครับตรงข้ามศูนย์ฮีโน่นะครับแล้วก็มิตซูบิชินะครับเข้ามาดูรถกันได้เลยนะครับมีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวนะครับรถตู้ทึบรถคอกนะครับมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ลูกค้าได้เลือกชมกันได้เลยนะครับฝากไว้ได้เลยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไมล์แท้ทุกคันไม่มีก็ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ